โอ้โฮ พวงมณีพาผูกบ้าน ป๊าด
เอานี่ไปไว้
พู้นน่ะโอ้
แล้ว
เรือนเลาเป็นตาอยู่แท้เดะนี่
เป็นแต่อยู่
สวัสดีครับคุณแม่ โอ้ เรือนเลาเป็นตาอยู่คือหยังนี่
เออเย็นดี
เออ เย็นดี
แต่ว่าบ่มาเห็นเพิ่นโดดเพิ่นยกเฮียนขึ้นแต่เหิง
เฮียนคน
โอ้
ซั่นดอก
เฮียน
ฮะ
โอ้ย
เฮียนคนจน
จนเฮามีเฮียนอยู่อย่าว่าอย่าว่าเฮาจน
โอ๊ย จนแต่น้ำใจเราเยอะแยะเออ
อย่าว่าเฮาจน เฮาอีนางนั่นแหละแกสิบ่ได้ไปนำติก็มาสั่งมันแท้
พู้นน่ะป๊าด
อืมเอา
ฮะ
เก้าอี้นั่งเก้าอี้
ลูกข่อย
โอ้
มันติดลมอยู่ไสก็เลยนำมันอีก
โต๊ะก็มีเด้ ฮะ
ไป
หรือสินั่งโต๊ะ
อีมันถือแนวกินน้ำก้น
โอ้ยอยู่น้ำ
นี่
เฮาแหม่
หมู
ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะกินจั่งซี้ล่ะแม่บ้านเรา
กะแต่หรือสินั่งโต๊ะก็ได้นั่ง
บ่แม่น
พู้นน่ะ
โต๊ะกินข้าวไหม
พุ่นน่ะโต๊ะโต๊ะพุ่น
ตำบักหุ่งก็มี
บ่โต๊ะอันห้องเนี่ยกินข้าวก็มีเด้
พุ่นพุ่น
พู้นน่ะ
อันละซ้ำนี่ล่ะค่อย
เอาลงมาก็ได้เด้
โอ๊ย พู้นน่ะ
บ่
พวงมณี
เออ
ลุงฮอตดีอยู่ไสเอิ้นแล้วมากินข้าวแหม่
ไปไสล่ะ
มากินข้าว
พอดีเลากินแล้ว
ข้าว
กินแล้วเบ้น
ลูกข่อยขี่
พู้นน่ะ โอ๊ยบรรยากาศ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาจากชลบุรีจาก
ทางท้องเดี๋ยวเดี๋ยวให้ตา
ใจคิดถึง
ว้า
โต๊ะลงมา
พี่น้องมาไปเลยครับเขา
ตาตา
บ่ต้องเอามาดอกตา อยู่นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
อ๋อเนี่ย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 ป้าด
มีจักคนมีจักคน
มีหลายคนอยู่พ่อแม่
นี่ หยัง
หลายคนเนี่ย
มีจักคนมาโละ
กิ กินส่ำนี้ล่ะแม่กินส่ำนี้ล่ะ
ท่านนี่พอแล้วหลายอย่างแล้ว
บ่แมนอันโต๊ะนั่ง
บ่บ่บ่เป็นหยังแม่บ่เป็นหยัง
บอนั่งนี่ละหลายอย่างป้าพี่น้องมา
กินส่ำนี้ล่ะ
ของฟรีแม่ตัวจะไปตะลุยที่จะพาไปดิแต่งตัวสวยๆไปแบบแบบแบบ
แมนถ้าไปน้ำกัน
อืม
ไปสัมภาษณ์
ทำไมสวยจังล่ะ
ยังไม่สวยแม่ยาย
สวย
แม่ยายทีวีสวยกว่านี้อีก
อีเบนนี้สวยเนาะ
อันนี้ซอฟๆแม่ มาแบบว่าซอฟๆป่าแม่
หุ่นดีดีเนาะ
แม่เมื่อกี้ไปลงป่าอ้อยมา ไปมนไปมนป่าอ้อยมามันป่ามัน
อีซิลิมันบอกสิ
เออแม่ มันเข้าไปอยู่ประมาณสิบห้าโลแบบพ่อ
อีซิลิบอกสิมันบอกปานนั้น
ไฟแดงแล้วก็ ไปไป
ขอ
บ้านเดียว
ขออาบน้ำน้ำเพิ่นได้ดอกแต่บ่ไปอาบวัดเดือนบ่ไปเฮียน
บ้าน ไปบ้านบางเลยนะบางเหนือบางอะไรนู้นน่ะบางเดือบางนู้นน่ะ
เอามากินแท้แม่ข้าทายแต่คลิป
เบ้น
เอิ้นบ้าวฮอตดี้มากินเนี่ย
ขาคุณ เอามากุ้งฮอดดีแล้ว
พี่
มีเท่านี้ติพอหยุดท่านให้มาติ
ฮอดดี
มาแล้วครับ
ยายไล่อยู่ไสเราอยู่ไสเอิ้นแล้วมากิน
มาแล้วมามาแล้ว เอา
อืมเบ้นเบ้น
ข้าวอยู่ไสเอิ้นแล้วมากินข้าว
มาเดี๋ยวไปอีแม่จะจะใจใจไผ่เทียบวะ
เห็นโพดเห็นเบิดทุกคน
ผู้ใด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 เอาไป
จำชื่อบ่ได้แต่ว่าเขาหูจักหน้าเบิด
เอาดิเออ
ยามมื้อเว้นข่อยสิบ่ว่างก็เป็นโอทอไปว่าข่อยสิ
มือมือขึ้น
แมนบัว
หยิบผ้าบัดนี้ยามมื้อแลงก่อนนอนข่อยก็สิเปิดเบิ่งหมู่
นั่นนั่น
เบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งคลิปข่อยมันบ่
เจ้า เออเบิ่งเบิดเออเบิ่งเห็นเห็น
พวกมันนี้จะจะจะเห็นเอ้ยพวกมันนี้บ่ พวกมันนี้แมวจากพวกมันนี้บ่
มันบ่คืออยู่ใน
เนี่ยเนี่ย
อืม
รูปเนาะมันรอก็อยู่ในรูปเนาะ
บ่คือ บ่ทันได้เฮ็ดผมบ่ทันได้เฮ็ดเสื้อ
เออเจ้าว่าจะเข้ามาใหม่เจ้าพอได้เห็น
เอาจากกูอ้ายเข้ามาใหม่พร้อม
โอ้ยฮู้แล้วเนาะผู้ใดเข้าใหม่เข้าเก่าฮู้เบิดแล้วเนาะ
FC ดิพ่อ
ข่อยมาถามหาหลาน
แม่นบ่
เสียดายตั้งแต่มัน
ชายข่อย
เตี้ย
เอาลงมาโต๊ะเอาลงมานั่งละ
มือกลองไอ้ซาดนะแม่
ไอ้
ว่าออกแล้ว
มานั่ง
เสียดาย
ว่าซั่น
ออกแล้วครับแม่
ตั้งแต่ผู้บ้านชีว่าเดินมันไป
น้องใหม่บอก
แล้วไปอยู่
อยู่ม่อง
ไหนเปิดเปิด
คณะใดบัดเนี่ย
สอง
ไอชาติบอกบ่ฮู้กันครับ ไอชาติ
มือกลอง
ไอชาติอยู่ขนาดไหนไอชาติ
เจ้าคือหัวตะมา
จะ
ข้ามไปลงปลาอ้อยอยู่
เด้
แต่ยังว่าอีซิลีบอกเจ้าเด้ซั่นเนาะ
เอาอัน แม่นั่นบ่อยู่ติอัน ยังก็
มาแม่มากินแม่เจ้าจะไปใส่
ยายยังก่อนแล้วป่วยก็จำ
ไม่ได้ใส่รองอยู่นี่ล่ะ
ก็จะเสียอย่าง
ชื่อเราไป
เมื่อคืนนี่อยู่
อยากที่เป็นตลกกันแหมยังก็
บ่ต้องใจร้อนสิ
ผู้ใดเจ๊เวอร์บ่
บ่ต้องใจฮ้อน
เออยายเบิร์
โอ้เราบ่สำบาย
เออเราบ่สำบาย
เดี๋ยวจะพ่วงมานี่มาแทนนี่เนี่ย
อุ้ยนั่นน่ะเพิ่นเอาโตมา
ไปเอา
โอ้ยกินซ้ำนี่เหรอแม่
โอ้
ดีให้อีพ่อแม่
พอแล้วแม่โอ้ยพ่อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ๋อ
พ่อเออ
ไม่เป็นไร
ลำบาก
อยู่
เอามาให้คนนั่งคันว่าให้คนนั่งสิให้ผู้ใดนั่ง
เออเออ
แม่นถูก
เนาะเออ
ดีให้เลยเฮ็ดเป็นแล้วมันดีให้มัน
ต้องพี่
เออ
เย็น
อืมมัน
บัดนี้เฮาก็เฮ็ดอัน
มันเย็น
ร้านอาหาร
มุ่งเพิ่งออกไปทางนั้น
แม่แม่ผ่าเลยแม่ขอ
อัน
นี่ก็เป็นของ
ผ่าเลย
บางหันเอาขนมเส้นมาให้รถหันอยู่แม่บ่
แม่อยู่แม่นอน เอาบนบ่ได้บ่แข็งแรง
แม่น
รู้จัก
มาแม่แม่มากินน้ำกัน
แม่
เอ
ง่ายบ่บัดนี้
โอ้ยโอ้ยร้านนี้
อเห็น
เออเอา
ป่ะโอ้ยร้านนี้มันยังกัน
เอา
เอาเก้า
มันจะมาหอดแดดโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่โอ้ยโอ้ยร้าน
เฮ็ดจังไดสิเคยได้บาท
เล่นเล่น
นี้
ไอ้นี่ละ
เคยให้คอยทำแม่
มันจะมาหอดแดดฟังนี่
เก้าอี้ทั้งเฮียน
บ่ฮ้อนดอก
นี่ก็
ฮ้อ
สี่
ตัวเดียว
นโอ้ยทั้งนี้มันจะ
โตเด้อ
อืม
ฮอนแดด
เอาตามสบายเด้อบ่ได้กินของหมู่เจ้า
ฮะ
โอ้ยมันจะมาฮอนแดดแม่จังมา
กินโลดกินโลด
เอาเอานั่ง
บ่ฮ้อนดอก
พ่อใหญ่เบนแล้ววะเอามา
ฮ้อนนี่แม่เออเนี่ยเออเนี่ยแม่
เอาเอิ้นพ่อใหญ่ยุทธมากินข้าวแม่กับกัน
ไว้กะนั่ง เราซื้อเราส่ง
เด้ๆเราอยู่รถคันนั้น
พัสดุ
ยาง
อยู่รถ
มา
เปิดแล้วเนี่ย
พอแล้วพอพอแล้วพอไม่หลาย
เอาเอา
พ่อพ่อแล้ว
แท้
มาโลดมันสิหลายคนคาคนมันพักผ่อนมานั่งเล่น
พ่อ
เอาเนี่ยออกกัน
แมน
เออ
เอาตั้งก่อน
อันมื้อนั้นนะห้านอยู่นี่เนาะยายนิดอันเด้เฮียนน่ะ
หน้ารถเด้อแม่น่ะ
เราเสียดาย
เปิดมานี่รถ
เราเห็นเราไห้ว่าซั่น
อยากมาให้ย่ามจังสี
อุ้ยผู้ใดคือผู้ใดมาถุงตำหงคือ
เริ่ม
แม่
บอกอ้ายตัว
มาโดนแทน
อย่า
ผ้าไปเอาเก้าอี้อีกสี่ตัว
อย่าว่ามารบกวนได้แม่
มากินแม่แม่เด้อ
บ่
บ่บ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
เราดีใจเราดีใจว่า
บอก
อยู่ทั้งเฮียนเอิ้นที่อ้ายตัวนั่นน่ะ
โอ้ยแม่นให้แม่ได้
เราบ่ได้ยิน
พ่อแล้วพ่อแล้ว
บุญหลายๆเด้อ
จ้า
ให้ได้บุญให้แม่เด้อ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีไม่แห้งด้วยแม่
แม่บ่แข็งแรงเลยล่ะแม่ย่างบ่แข็งแรง
อืม
นั่นล่ะให้ได้
เลยแม่
อืม
บุญให้แม่เด้อได้แบบว่าคือยังได้บุญน้องเพิ่นน้องบ้านเนาะได้ให้คนมาอยู่
เลยนั่งอยู่กับหมอ มาย่ามใดจ้า เอามานั่งคักๆเด้นี่เอามานั่น
แม่น
อ่ะมุกหน่อใหม่เปิดมุกหน่อใหม่เนี่ย
มันสิลำบากมันสิมันสิแคบ
เอา
เบียดไปแม่เบียดไปฟังนั่น
ไปแล้วบ่เลิน
เอาไป
โอ้
เดี๋ยวตำหงกับปลาทอดปลา
พ่อใหญ่ตาเนาะเก้าอี้เก้าอี้
ยาย
เออ
พ่อแล้วแม่พ่อแล้ว
พอแล้วพอแล้วตอนนี้ก็บ่เบิดแล้ว
มาไว้ให้นั่ง
พอสิมานอนเล่นอยู่นี่แล้วมื้อนี้
สิเขา
นั่งเล่นน้ำ
เขาเด็กเขาอยู่ไงเนาะ
กินให้มันอิ่มมันเต็ม
บ่แม่นมื้ออื่นมื้อแลงก็ไปแต่เด็กเด็กๆสิละอีเนี่ย
อืม
ฮัด
แม่มากินน้ำกัดกินแล้วบ่แม่
นั่นบ่ล่ะอี
นี่ย่าง
ไม่ได้มอง
บ่ล่ะ
บ่ได้
อยู่แล้วเขาจะมาอยู่พี่หรอวะ
อ๋อ
เนาะ
ขาบ่ดีบ่ที่ไหน
เพราะว่าชุดไข่มัน
จ้า เป็นพิการ
ย่างบ่ได้
อ่ะหมกหน่อไม้มาบ่ได้หมกหน่อไม้พร้อม
จน แต่ว่าไปทำงานอยู่ที่
ใช่
นี่หรอบ่
เป็นสาว
อืม ไปเย็บผ้าน้ำกันอยู่ขอนแก่นเด้อ
อยู่ขอนแก่น บัดนี้ก็เลยได้ผัวมาก็เลยอยู่บ้าน
อืม เห็นบ่เอ
ได้ผัวก็เลยไปบ่ได้ซ้ำ
เจ้ามีคนสวย
อ
เรายังงามเด้เรางามได้แม่
เออ
โอ้ยสวยคน
สวย
จักปีละแม่
พุ่นเลย
หกสิบห้าแล้วเด้
ปาด
เรายังงามอยู่เลย
ไปเย็บไปเย็บผ้า
สิบหายัง
หอมงอก
ตอนเป็นสาวแต่ยัง
สุขภาพยังดีครับ
เอาปากเอาไปอย่างนี้อยู่
งามเนาะ
อันตะกี้ยายนิดยายนิดอันรัตนสินน่ะไปเย็บผ้าน้ำกัน
ยังไม่อยู่ อืม ป้าไปดีเลยนะ
แม่น
นิตยาน่ะบ่
อืม ทั้งอยู่อยู่มาหยิบ
อยู่อยู่
อ๋อโรงงาน
อืม
แต่ว่าคุยกับเราประจำอยู่
หม่องบ้านบ้านทมนี่บ่
อืมไม่เคยเจอตอนนั้นสิง
อืม
เขาอยู่ด้านสีมาก่อน
เด้
โอ้ยพ่อไม่ต้องเอาไม่หรอกพ่อ
ไหม พ่อมาห้อง
เอามาโลดเอามาโลด
เราเราดี ใจแล้วกันยายนิดยายเจี๊ยบ
แล้วมาบ่
บ่เราอันนั่งไล่สดอยู่
อืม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 
เอ้า อันนั้น
เออ
ไล่สดอยู่กับบ่พากันกินข้าวเนาะคักให้
ทั้งเฮียน ทั้งเฮียนก็อันก็นอนได้เด้
บ่บ่เป็นหยังหรอกพ่อตรงนี้แหละทำนี่ทำนี่พอแล้วแม่
เพราะว่าพัดลมก็แปดโตอยู่ทั้งเฮียนบ่มี
อันนี้เยื่อนี่มันเย็น
มากินน้ำทุกคนทุกไข่แม่แม่กิน
แอร์มีแอร์ใส่ตาราง
โอ้ยไปกินเฮีย
ข้าวแม่
เด้
นงานอิ่มดอกอิ่มขึ้นหยังนี่เฮียนงานเพิ่นเป็นจะได้บุญขึ้นหยังนี่ได้กินลาบเนื้อแนวกิน
แม่บ่เจ้า ปาด
อืม
มีไอศครีมมันแม่นเบิดกินอิ่มกินเต็ม
ไป เพิ่นก็งานสามมื้อเลยบ่ป้าเพิ่นงานสามมื้อเลยดิหมอลำสามคณะ
บ่มื้อวานแม่นตั้งแต่วันที่
ปาด
หาตั้งแต่สิบ
15
สิบห้า
ห้า
บุญกฐินนะคือบุญกฐินใหญ่เตียง
เบิ่งเด้อ ที่เข้าเจ้ามา
กฐินใหญ่เขา
เบิ่ง
หาเงิน
เจ้าอั่น
เบิ่งครัวเรา
ซุมนั้นเข้าเจ้ามาหาเงิน
เมียฝรั่งเขาเจ้าเมีย
อืม
สะอาดสะอาด
ฝรั่งเขาเจ้าเลยรวยเฮ็ดร้าน
สะอาดก็
สะอาดด้วยเป็น
อยู่
คนคนผู้นี้คน
ระเบียบ
แต่บ่ท่านบ่มีวาสนา
สะอาด
อืม
เห็นสาวน้อยดอก
ยิบผ้าน้ำกันล่ะก็แม่ยายนิดโคตรน้องปิงยิบผ้าน้ำกันแล้วกัน
อืม
ว่าจะมันดีให้ได้เห็น
แซ่บบ่พ่วง
เพิ่น
ครับผม
ตะเวน
เดี๋ยวก็แดด แดดก็ล่มไปเรื่อยๆฮอดรถพุ่นละล่ม
อืม
มาเด้อกินข้าวพี่น้อง
ฮอดรถพุ่นละ
มื้อแรกนี่ได้สิได้เข้าไปอันถ่ายรูปนำอีหล่า
แดดบ่แดด
หกโมงแล้วก็มา
อืม
เอาอิ่มบ่ล่ะกับข้าว
หกโมงเราก็มาบ่เดี๋ยวหกโมง
ไทย
นั่นล่ะ
มาใหม่
ตั้งแต่เว้นตัว
อิ่มแม่อิ่ม
อิ่มบ่
มากินน้ำข่อยแม่แม่มากิน
เขาจะกินมาหลายดอกหมอลำ
โอ้ย มันกินอิ่มแล้วแหม่
อืม
หมอลำรักษาหุ่นเนาะ
รักษาโลด
ฮอตดีนะครับฮอตดี
อดดีมาแม่แม่หาอยู่ไม่กินข้าวเอาแนวกินไหมกินเนี่ย
อืม
อืมเขาห่อหนึ่ง
นี่เดี๋ยวมาอาบน้ำแม่ก็ได้ตัวอาบน้ำเพิ่นก็ได้ตัวขออาบเลยตัวเตี้ยนพี่น้อง
อืม
อาบโลด
เขาเบิดตัวนั่นน่ะ
มาแม่ลามาอาบมา
อาบโลด
โอ้ยมีแต่แนว
มาเลยแม่บึน
มีแต่แนวหลาย ๆ
มาหอเด็กกินได้มาเข้าแม่พูดไป
มีแต่แนวดี บ่
แล้ว
เขาเจ้าเฮ็ดถึงคักอยู่
อิ่มแล้ว
มีแต่แนวหลาย
ครับผม
ๆ
อืมคนก็ได้กินอิ่มกินเต็มสมเพิ่น
เพิ่นได้บุญหลายๆตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้
ตกไฟไหม้จวด
น้อง
เออ
สมเพิ่นหังเพิ่นมีเนาะ
ผู้เพิ่นห่างเพิ่นมี
เพิ่นอันนั้นฝรั่งเงินฝรั่ง
เฮาอันนั้น ทุกข์เฮาก็ขอหอยขอแขนไปนำ
เงินฝรั่ง
อืม
เพิ่นนี่ล่ะ
ผัวเราตาย
อืม
จ้ะแต่ว่าเข็มเล่มหนึ่งก็ได้บุญเดะ
แม่
อืม
เออได้
ปลากระถินน้ำเพิ่น
อันกฐินเนาะ
โอ้ย ระวัง
ปลากระถินลงกระถินน้ำเพิ่น
เข็มเล่มหนึ่งก็ได้บุญ
ระวังพี่อ้ายข่อย พี่อ้ายข่อยจัดโต๊ะ
พู้นน่ะโอ้ยอีพ่อเรา
อือหือ
อ่าอ่าเราดีใจ อยู่นำเรานี่ล่ะจนวันนี้ เพราะว่าเราได้แก่โต๊ะเลยผู้เจ้านั่ง
อืม
มีลูก
แล้ว
โอ้โตใหม่อีกต่าง
มีเต้าบ่แม่
มี
หาก
มี
ลูกคนเดียว
บ่
ลูกไป
ไปทำงาน
อ
ทำงา
อยู่กรุ
ืม
น
งเทพเลยป่ะแม่
จ้าไปอยู่นำแฟนเพิ่น
บ่เป็นตาเกิดเด้ฉีดหมอฉีดยาให้
ผู้บ่ อืม
ปีอัน
ขาดสิได้เนาะ
นั่น
สมัยแต่กี้มันเป็นจั่งซั้น
เป็นหมอนำบ้าน
ฉีดยาผู้ใหญ่ให้
เป็นหมอนำบ้านหลาย
อืม
กินข้าวต้มโคนนี่ล่ะติดไข้สมัยแต่กี้
คนที่เป็น อืม
ข้าวต้มโคนอยากกินไข่ก็เลยอยาก
อืม
แต่ว่าหน้าไอ้แม่เลางาม
อืม
หน้าเลาผู้งามเดะนี่
แม่ตายตอนไม่สาว
เอ้าเนาะ
หน้าหน้างามตัว
เราบ่ได้ตากแดดตากหยัง
โอ้ยบัดนี้
อืมเพราะว่าโครงหน้าโครงหยังเลางาม
เนาะ
เราผู้งาม
อืม
อืม
ในบ้านใหญ่บ่ล่ะในบ้านเนี่ยบ้านใหญ่บ่
ใหญ่ใหญ่จนแยกเป็น
ใหญ่ ใหญ่
สามหมู่บ้านเนี่ย
สี่
อะเจอกันคลิป
บ้านแม่ก็อยู่อีก
หมู่บ้าน
หน้าครับสวัสดีครับ
ฝั่งหนึงได้แยก.